เออเออ
เราก็ปรึกษาเรื่องส้นสูงเพราะเราไม่ค่อยมีส้นสูง
ไม่อ๋อ
ก็ได้ถามเขาว่ามีแบบ7 นิ้วไหมเขาบอกว่ามีแต่หน้าเตี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้ปรึกษาต่อ
อ๋อ
ใช่ค่ะมันก็
คืออันนี้ยอมรับว่าปรึกษาอย่างกันจริงๆเออ
ใช่ปรึกษาเรื่องส้นสูงจริงๆ
ความรักของลำไยไม่ได้
เรื่องความรักไม่ได้ปรึกษาใช่ค่ะเพราะว่าเราเองก็แบบ เราก็ดูห่างๆอยากห่วงๆนั่นแหละอย่างที่บอกนะคะ
อืม
หมดเวลาแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฝากหน่อยพรุ่งนี้อย่าพึ่งยังไงนะคะ
เออ
เอาเรื่องความรักต่อเรื่องความรัก
เน็ตเน็ต เน็ตเน็ตกาแฟให้กำลังใจเรา
ค่ะ
และกาแฟยังไง
หนักมาก
เน็ตกาแฟคือดีมาก
อืม
คือนางก็ฉีดอยู่แล้วไง นางก็เป็นคนที่
พลังบวกเชิง
ฉีด พลังบวกเชิงออกไปทางลบ
เออ
<laughs> เชิงบวกเชิงบวกค่ะเพราะว่าเขา support เรามาซื้อกระเป๋า
เออ
MU นะ
ใช่ใช่
เน้นมากดตะกร้าให้ตลอดนะแล้วก็มีการล่าสุด มีการ donate กัน
อืม
นางบอกว่ากูต้องโอนอีกแล้วเหรอ
เออ
ก็โอนให้ 3,000 donate
เออ เคยมีพูดคุยกับเขาไหมแบบตั้งแต่เราประกวดเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะ
เคย
support เรามากเขาหมดไปกับเราเท่าไหร่แล้ว
ไม่นางไม่ได้บอกว่านาง
สรุป support ไหม
support แต่นางไม่ได้บอกว่า แบบนางจะ support แบบกูจะเต็มที่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยนางก็ไม่ได้บอกขนาดนั้นเพราะเราเองก็เป็นคนที่แบบขี้เกรงใจเพื่อน
อืมอืม อืม อืม
แล้วก็บอกอย่างน้อยๆก็แบบเพื่อนๆในวงการแค่กดแชร์ให้ก็ดีใจแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้ก็มีการนับคะแนนด้วยในการกด หัวใจอะไรต่างๆใช่ค่ะก็แบบอยากให้พี่ๆในวงการก็
อืม
อยาก
ถ้าอยากให้กำลังใจน้องอามก็ช่วยกันถ้าเห็นเลื่อนโพสต์ผ่านแล้วก็ช่วยกันกดหัวใจก็ยังดี
พี่ลำไยจะกดเท่าไหร่
อะไรนะคะ
พี่ลำไยจะกดเท่าไหร่
ก็เห็นเขาคุยกันอยู่ว่าจะกด แบบว่าพี่ เน็ตกาแฟติดต่อหาลำไยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่
อ๋อ รวมพลังเหรอ
เราก็ใช้รวมพลังแต่เราก็กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเราก็มีหน้าที่แค่ขายของเราก็เลยแบบไม่ได้ออกไปดูจอข้างนอก
เพราะเราเป็นสามสาวในตำนานไงเน
อ่ะ
สาวสาว
สกาแฟ
ใช่ค่ะสาวสาวไหทองคำค่ะ
อ่ะอามแต่เรา
จะชวนลำไยมาดูไหม อะไรนะคะ
ตัดสินจะชวนลำไยมาดูไหม
ก็ถ้ามีโอกาสอยากจะชวนทุกคนเลยแต่เราก็เข้าใจเพราะว่าอย่างเน็ตกาแฟเนี่ยเราก็ตั้งแต่เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะคะ
<laughs> เออ พอดี
พอดีมันติดปากหนูอะค่ะ
เราคิดว่าวันนี้เดินทางมาถึงครึ่งทางของการประกวดแล้วเราเหมาะกับการเป็นนางงามหรือเป็นนักร้องมากกว่ากัน
เรา เหมาะกับการเป็นนางงามด้วยนะ
เออ อามแต่เราร้องไห้ตลอดเลยเวลาที่เราโดนคน support อ่ะเหมือนแบบ
ไม่อ๋อใช่ คืออ๋อ คือก่อนหน้านี้จริงๆแล้วหนูเป็นคนที่แบบเข้มแข็งด้วยแล้วก็ไม่เคยร้องไห้ออกแบบ ไลฟ์สดร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อย
อืม อืม
แล้วพอมาวันนี้พอเรามาตั้งใจทำแคมเปญต่างๆแล้วเพื่อนเพื่อน support แล้วก็พี่ๆ support เราก็รู้สึกเอ้ยดีใจจังวะมันเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆเป็นการที่แบบเอ้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยยังมีอีกหลายคนที่ให้กำลังใจเราแล้วก็อยู่ข้างหลังเราเยอะเราก็เลยรู้สึกตื้นตันใจมันก็จะมีบ้างที่น้ำตามันคลอแต่ว่าหนูไม่พยายามไม่ร้องไห้เพราะกลัวหนูหยือ
อืม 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 โดน
น่ากลัวหน้าหยือเหรอ
ใช่ค่ะกลัวมันหยือ
เออ
หยือคือหน้าเยิ้มค่ะ
เออ
หลังจากนี้จะดับเครื่องชนเลยไหมคะกับการประกวดเลย
แน่นอนค่ะเราจะเอาจริงแล้วนะแต่เราก็เอาจริงมาตลอดนะ
เอาจริงแล้วเหรอ เออ
แค่เราจอยเฉยๆบนเวที on stage คือเต็มที่
อืม
แค่เราส มาธิก็ เลิกลักนิดนึงเฉยๆค่ะ
เออ
อ่ะเส้นทางฝันเพลงใหม่เป็นยังไงบ้างลูก
เพลงใหม่ตอนนี้ก็ยอดวิว 2-3 แสนวิวแล้วฝากติดตามด้วยนะคะ
เออ
ชื่อเพลงว่าเส้นทางฝันนะคะ ติดตามได้ใน YouTube น้องอาม ชุติมานะคะ เพลงใหม่ล่าสุดค่ะ
จะย่างให้ถึงแกนปะ
พี่ออย
จะย่างให้ไปถึงแก
ต่อ
เออ
ลน
สุดท้ายนี่อยากเข้าทีมไหมคะ
อยากเข้าทีมแน่นอนค่ะ
ฝั่งไหน ฝั่งบอยหรือฝั่ง วง
ยังไงนะคะ
จะเข้าทีมแบบแกรนด์บอยหรือจะเป็น
หนูอยากเข้าทีมกับองค์กรอะไรก็ได้
องค์กรไหน
แต่จริงๆก็อยากมงใหญ่นะ
อยากวงใหญ่เลยเหรอ
หนูก็อยากมงใหญ่นะ
อืม
ใช่หนูว่าหนู ไม่จมแน่นอน อย่างเมื่อกี้
4B ครบไหม
4B ครบแน่นอนค่ะ
เออ
วิธีสี่หนูอาจจะไม่ใช่การขายของเพราะว่า ช้านิดนึง แต่สมองของหนูbrain ของหนูธุรกิจของหนูคือการคอนเสิร์ต
เออ
ร้องเพลง body ให้ค่ะ
ใช่เพราะเราสูงทุกวัน
ใช่ body มันให้ เพื่อนๆบอกว่าอาร์มตัวสูงนะอะไรอย่างเงี้ย ใช่เราก็เชื่อเพื่อนๆ
เรา
ไม่ฉีกเลยค่ะคอนเสิร์ตมีโอกาสไม่จะใส่มงร้องเพลงเดินสายเลย
โอ้ย
คอนเสิร์ตต่าง
หนูอยาก พาเพื่อนๆในองค์กรเนี่ยที่ใส่มงด้วยกันเนี่ยไปทัวร์คอนเสิร์ตมากกว่า
อืม
ใช่ ถ้าหนูได้เข้าทีมหนูก็จะพาเพื่อนๆไปทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศเลยหนูก็จะแต่งเพลงให้เพื่อนๆนะ
อ่ะถ้าสมมติว่าเราอยากให้ใครมงเราอยากให้ใครมงตอนนี้
เราอยากให้ใครมงเหรอ
เออ
หนูก็อยาก ถ้าหนูไม่มงก็ต้อง หนูก่อน
เออต้องดูก่อนนะ
แล้วก็ ต้องหนูก่อนแล้วก็ค่อยให้เพื่อนๆใช่ค่ะ
ใครล่ะ
เพื่อนๆก็จะมีในแก๊งนะคะ
อ่าอ่า
ก็จะมีพี่กชเบล
เขาให้เราเข้าแกงเนาะ
แกงตัวเป้งแกงตัวเป้ง
เขาให้เข้าแก๊งแล้ว
อ๋อโอเค
คือเขาสงสารเราเดินตามเขาทุกวันทุกวัน
เราสิงไหม
แล้วก็เราไม่ได้สิ่งนะแค่เราแบบว่า เราเดินตามเขา
เออ
แล้วก็มีพี่มิเชล
เออ
แล้วก็มีพี่เชอเอม
โห
ใช่เราเป็นแก๊งเดียวกันค่ะ
แต่ละคนนี่ 170 180
ที่ขาดไม่ได้คือ
ขาดไม่ได้คืออาม ชุติมา
เออ <laughs> อ่ะทิ้งร้องเพลงสักท่อนหนึ่งฝากเออร้องเพลงสักท่อนหนึ่ง
ฝากติดตามด้วยนะคะ ขวัญใจสงขลานะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยมิสแกรนด์ทั้ง 77 จังหวัดสนุกแน่นอนแล้วก็มาดูได้เลยนะคะ มาเชียร์ได้เลยนะใครชอบใครก็มาเชียร์ด้วย แต่อย่าลืมเชียร์น้องอาร์มอีกคนนะคะ
เพลงสักท่อนหนึ่งนะ
แล้วก็ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะ
เออเพลงอ่ะร้องหน่อยร้องหน่อยสักท่อน
งั้นหนูขอร้องสักท่อนหนึ่งจริงๆ
เพลง เออ เออให้ร้องให้ร้อง
งั้นหนูขอถอยไปก่อนนิดนึงตั้ง
เออเออเออ
มันจะไม่เข้า
<laughs> อย่าทำอะไร
ตบมือให้หน่อยได้ไหมคะ
เอาเอา เอาเพราะที่สุดในชีวิตเลยนะ
เข้าไหนครับ
ลืมเนื้อ
เฮ้ย สิอยู่บนฟ้า ฉันก็จะคว้า เอา บ่เคยสนคำเว้าเพราะมันกินแทนเขา บ่ได้ ไปฟังกันต่อใน YouTube ได้นะคะ
เฮ้ย ขอฟิว
ไม่ลิขสิทธิ์ตอนนี้หนูอิสระนะคะ แล้วหนูก็อยากเข้าองค์กรค่ะถ้าลิขสิทธิ์ตอนนี้ยังฟรีอยู่
เออ เออ
ไม่แน่ถ้าได้เข้าแกรนก็
เสียเงิน
ลิขสิทธิ์อยู่กับบอสค่ะ
อ่าโอเค
แต่งเพลงรอหรือยัง
แต่งรอแล้วค่ะ ใช่เพลงนี้จริงๆก็อยากปล่อยกับช่องแกรนทีวี แต่ว่าป๊าป๊ายังไม่อนุมัติ เดี๋ยวหนูแต่งรออีกเยอะๆ
เออโอเคโอเคโอเค
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ถึง5 4 3 2อยู่บน